AR ผมว่าตัวนี้ พอฟัด พอเหวี่ยงแบนตัม MGL 2018 ได้เลยนะครับ ตัวนี้มันให้เม็ดลามา 6 เม็ดนะครับ แต่ของแบนตัม MGL มันให้มาแค่ 4 เม็ด แต่เรื่อง เฟืองผมว่ายังสู้แบนตัมไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันมาก แล้วก็ AR นี่สู้เฟืองเขาไม่ได้ แต่ทำระยะ นี้ กับ ARDC กัน2016กัน ระยะ ทำสู้กันได้เลยนะครับนะ น่าใช้มากครับรอกตัวนี้ ดูไปครับ นิ่มมากเลยครับ เดี๋ยวเราลอง